สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเนาะตอนนี้ก็มากลับมาพบกับซองลี่สาวลาวล้องชานเนาะ มื้อนี้กะอยู่เหือนอีกแล้วเนาะมาถ่ายคลิปอยู่แคมเหือน เพราะว่าช่วงนี้กะคือที่บอกไปแล้วเนาะทุกคนเกี่ยวกับเรื่องโควิดอะไรเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดกิจกรรมอยู่เหือนเนาะ
ให้ลูกแน่
มื้อนี้น้องลี่ สิมาเฮ็ดคลิปเว้าไทยเนาะคลิปนี้สิเว้าไทยหนึ่งหนึ่งคลิปเลย เพราะว่ามี เอฟ ซี มีผู้มีอ่าเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นขอมาหลายๆคนเนาะว่าอยากให้น้องลี่เว้าไทยเบิ่งอยากให้น้องลี่เฮ็ดคลิปเว้าไทยหนึ่งคลิปว่าสิเนาะแล้วก็ทางเพิ่นคอมเมนต์มาแด่หลายๆคอมเมนต์เนาะที่น้องลี่อ่านเบิ่งแล้วก็มีแบบผู้ใหญ่บางคนเพิ่นก็แชทมาทาง ติดต่อน้องลี่มาเนาะแล้วเพิ่นก็บอกว่าให้น้องลี่เฮ็ดคลิปอ่า เว้าไทยหนึ่งมื้อแด้เว้าไทยแด้จักคลิปหนึ่งเพิ่นก็ว่าสิเนาะเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ก็สิมาเว้าไทยเลยเนาะ ตามที่ทุกคนขอมาเลยเนาะ นี่ มื้อนี้หักก็มากับหลาน สบายดีเพิ่นได้ไหม
สบายดี ตอนแรงแรง
แนะนำตัว เออแนะนำตัวไหม
แนะนำตัว
<laughs> แนะนำตัวเด้อเด้อ
มื้อนี้เราก็สิมาพบกับปันดาวมาเก็บมักเพชร ต่อเนาะ
เออ เออเอาบอลแนะนำตัวดูละ ไปไว้ไม่ต้องอาย
ลูกโบได้อายซ้ำ
อืมเอาไว้ ซื้อซื้อยัง
บอลลี่
บอไหม <laughs> ออกกองครั้งแรก อันนี้ได้ซื้อยัง
ซื้อปันดาว
ไปเฮามากับหลานสองคนนะผู้นี้ซื้อบอลลี่ผู้นี้ซื้อปานดาวนะเป็นหลานของน้องลี่เองเนาะ ไป คลิปนี้เว้าไทยเมื่อทั้งคลิปเลยเนาะ
ว้าว
ถ้าอ่าน้องลี่ก็ต้องขอบอกก่อนเนาะว่าน้องลี่บ่ได้เก่งภาษาไทยเด้อทุกคน แล้วก็มีเพียงแต่ผู้ใหญ่เพิ่นขอมาว่าอยากให้น้องลี่เฮ็ดคลิปเว้าไทยเด้สิเนาะ อยากให้น้องลี่เว้าไทยจักคลิปเด้อเพิ่นว่าสิเนาะแล้วน้องลี่ก็สิมาเฮ็ดคลิปเว้าไทยเนาะ คือน้องลี่บ่ได้เก่งภาษาไทยเด้อตัวนี้ต้องบอกก่อนล่วงหน้าเด้อ ไปเดี๋ยวนี้ เริ่มเว้าไทยเลยเนาะเพราะว่าอันก่อนที่น้องลี่ต้องขอโทษล่วงหน้าหันก็ย้อนว่าน้องลี่บ่ได้เรียนภาษาไทยโดยตรงเนาะเพียงแต่เรียนรู้จากอ่าการได้เบิ่งโทรทัศน์ของประเทศไทยนั่นเองเนาะ <coughs> ปาน พูดไทยสิ พูดไทยเป็นไหม
ผู้ไทย
พูดไทยเป็นไหม
เป็น
ลองพูดสิ เว้าไทยเป็นบ่
เอาอย่างไร
สวัสดีค่ะลองว่าเบิ่ง
สวัสดีค่ะ
อันนี้มาพบกับซ่อง
อันนี้มาพบกับซ่องปันดาว
น้องลี่ล้องชาน
น้องหลีล้องชาน
เออเอาลองพูดไทยดู สวัสดีค่ะ ลองว่าเบิ่ง
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อบอนลี่
ฮันตี้ฮันตี้
ว่าดีๆ
ฮันตี้ฮันลี่
เอาพอคอดคอดไหม
ฮันตี้ฮันลี่
เออไปไปผู้นี้ก็ยักอายอายเลยเนาะอย่าเหยียบห้อมมีตู้เด้อ
นี่ต้องจะลี่เหยียบ ว้าว
ไปค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำคลิปแถวแถวบ้านนี้นะคะ นี่นี่ก็คือบ้านของน้องลีเองนะคะ
น้ำของน้อง
แล้วก็เราก็จะมา วันนี้เราก็จะมาเก็บ
บอลเก็บ
หมากพริก
เก็บตัวน่ะ
เอาตัวแดงๆเอาแค่ตัวแดงๆเอา
ตัวแดงๆ อืมตัวแดงๆที่พี่บอล
วันนี้เราก็จะมาเก็บ เก็บหมากพริกนะคะโอ้
บอลพัก
เก็บหมากพริกแดง
โอ้ยอันนี้บวก
ไปเอาเลยเอาเลย เก็บหมากพริกแดงตัวที่มันยาวๆนี่นะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะอ่าไม่ค่อยอร่อย
มาบอลมาพี่มาพี่
แล้วก็เราก็จะเอามาเก็บไปทำอ่าพริกแห้งนะคะ เอาไปตากแดดทำพริกแห้ง เพราะว่า ถ้าอ่า เราไม่ทำพริกแห้งก็จะแบบเน่าเปื่อยหมดเลย เพราะว่าพริกตัวนี้ไม่ค่อยมีคนชอบ ถ้าพูดอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ชำนาญเลยค่ะ คือตามที่สังเกตมาเนี่ยภาษาไทยนี่ก็จะแบบค่อนข้างพูดยากกว่า ภาษาลาวนิดหนึ่ง เพราะว่าภาษาลาวก็จะเป็นแบบ อ่าเอ้า
มาพี่บอล ผู้ช่วยไม่หน่อยเลยเอาบอล
เอาแต่หน่วยแดงๆ
หน่วยอ่อนบ่เอา
บอ พริกนี่ก็เป็นพริกของแม่บางที่แม่บางปลูกไว้ ตั้งแต่ อ่าต้นเดือนฝนนะคะ ตัวนี้เราก็จะเอาไปตาก เอาไปตากไว้กินยามอ่ายามฝน เพราะว่าฤดูฝนเนี่ยมันจะแบบอ่าปลูกพริกไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าอ่าดินฝนน้ำฝนเวลาน้ำฝนถึกมันก็จะแบบ เปื่อยหมดเลยค่ะ ตามที่สังเกตมานะคะ แล้วก็ฤดูฝนเนี่ยก็จะแบบเปื่อยหมดเลยหมักหมักเผ็ดหมักพริกก็จะอ่า ราคาสูงมาก เอาเอา มาเอาเร็ว
หมากแดง
มาเอาเร็วเด็กๆ
นี่เดี๋ยว
เอาเอา
นี่เดี๋ยว
เอาเลย
เอ๊ะ
เอา อ่ะ
จังไรก็เอา มักเพชรน้อยบ่เอาอ่ะ
เอา ไป ไปกันต่อเร็วเด็กๆ
เอามา โอ้ ดูนี่
ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเตาถ่านนะคะ เป็นเตาถ่านเก่า
ไป
ของ
จก
อ่าผู้ใหญ่
คนมา
ทางเวียงจันทร์ที่เพื่อนมาเช่าทำ
อ่าบอล
แล้วก็ตอนนี้อ่า แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้ว
เหยียบงานพัก
พริกตัวนี้จะเป็นพริกยาวๆนะคะ ทางฝั่งลาวจะเรียกว่าพริกเวียงจันทร์เพราะว่าส่วนใหญ่คนเวียงจันทร์จะ อ่า
อ้วน
<laughs> คนเวียงจันทร์จะอ้วนไม่ใช่ส่วนหลายคนเวียงจันทร์จะทำอ่า
บอลนี่นี่
เอามากิน คนเวียงจันทร์จะชอบนะคะชอบนิยม แล้วก็ ทางฝั่งลาวก็เลยเรียกว่าพริกเวียงจันทร์ ช่วงนี้
ยาน ยานตัวพี่ออกมาเนี่ย
ช่วงนี้ไม่มีออเดอร์เรื่องหอมลาบเลยนะคะ
ยานดอก
ตอนนี้หอมลาบ
ฉันตัวพี่ออกมา
ยาวมากเลยแต่ไม่มี ไม่มีคนสั่งไม่มีออเดอร์นะคะ
นี่ นี่บอลนี่บักลา
โอ
ตัวมัน้เน่าหลายเด็เอาเอา
เอาเลย เอาเลย ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่เก็บไปตากแดดก็คือมันจะเน่าเสียเฉยๆนะคะ
ซาลี่ตัวเหี้ยวบ่เอาอ่ะ
เอาเลย เพราะว่ายังไงเราก็จะเอาไปทำเป็นพริกแห้งอยู่ไง
ตัวมักเพชรบักไอ้ใหญ่แบบนี้ว่ะ
<laughs> บอตัวนั้นบ่เอา
มันเหี่ยวละเหี่ยวมุด
ถ้าเราพูดไทยเด็กๆ
โต
ถ้าพี่ ถ้าพี่พูดไทยหนูเข้าใจไหม
หนูเข้าใจ
<laughs> ไปไปเด็กๆ เคยดูหนังไทยไหม ดูหนังไทยไหม
นางไทย
ดูไหม
ว่าจังไร
หนังไทยอีลาดูเบิ้งบอ
ลูกปัง
นี่ คือน้องลี่เวลาอายุเท่านี้ประมาณนี้ก็จะได้ดูหนังไทยเลยนะคะ
ลูกซ้ำไหนบ้าง
เท่ากันเท่ากันไป
เข้ากันเข้ากัน
เก็บพริก
บอลบอลอยู่นี่นะบอล
ตอนนี้อยู่ล้องชานก็ฝนก็กำลังจะตกอีกแล้วนะคะ
นี่นี่นี่ ตัวน้อย ตัวน้อยเอาตัวใหญ่เอา เดี๋ยวเขาเห็นตัวน้อยงามงามแค่งาม งามก็เอา บ่งามก็บ่เอา
ถ้าคลิปนี้มีอะไรแบบ
บ่งาม
อ่า พูดอะไรผิดพลาดไปหรือว่าสำเนียงไม่ชัดสำเนียงไม่อ่าเหมือนคนไทยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
นี่มันนี่บอล โอ้ยอยู่ในใจ
เพราะว่าก็อ่ารู้มาเพียงนิดเดียวนะคะ ไม่ได้เก่งอะไรแล้วก็ไม่ได้อ่าเรียนโดยตรงนะคะ <coughs> พริกนี้เป็นอ่าพริกจากสวนแม่บางเลย เราก็จะอ่าลดการเสี่ยงออกไปจากข้างนอกนะคะ เราก็จะมาทำพริกแห้งไว้กินช่วงโควิด
บอนนี่นะเก็บของ
สำหรับพริกอ่า
โอ้บอนนี่น้องบ่ฮักเขาอะ
พริก ลูกโตๆแบบนี้เราจะไม่เอาไปทำพริกแห้งนะคะ
ว้าว
เพราะว่าตัวนี้อ่าอยู่ที่ลาวนิยมกินตัวนี้นะคะ กินตัวนี้พริก
ว้าวได้
ตุงๆแบบนี้นะคะ
โอ้
จะอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็อ่าไม่ขิว
ว้าว ว้าวเห็นตัวใหญ่ๆเลย
นี่
ป้าน ตัวนี้ก็เอา ตัวนี้ก็เอา
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
ตัวนี้บ่เอาอ่ะ
ไม่เอา
เอาจริงเหรอ
ไม่ไม่เอาใส่นั่นแหละ
เอาบอลเอาเอาเอาใต้อันเหรอ
เอาใส่ไปตากแห้งไง
อันอันนี้เดี๋ยวบ่เอา
เอาเอาเอาหมดเลย
เอาหมดเลยนะบอล แต่ว่ามีแกน
พุ่น ไปเก็บตรงนู้นเก็บตรงนู้น
เก็บตรงนี้
ใช่
เก็บตรงนู้นตรงนี้ตรงนู้น
โอ้โห ฝนกำลังมาเลยอากาศเย็นนะคะ
ตรงนู้นโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
มีวาย
มากโอ้โห
พูดไทยเป็นไหม พูดไทยเป็นไหม
พูดไทย
พูดไทย
ลองพูดสิ
พูดไทย
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
บอลพูดสวัสดีครับ
วันพูดสวัสดีครับ
บอย
โอ้โหเก่งมากเลยดูนะคะเด็กลาวชอบดูหนังไทยแค่ไหนอายุแค่นี้ก็พูดไทยได้แล้ว
บอลพูด
ฝากกดไลค์กดแชร์
กด subscribe
<laughs> ลองเอาเบิ่งพูดไทยดู โอ้โหงงงงตึ๊บเลย ไปเก็บพริกกันต่อ
นี่ไง
มาเป็นกะ
แดงๆมาก
ปันดาวมาเป็นตากล้องให้สิ มาเอา เออ ถ่ายค่อยพี่ถ่ายค่อยพี่
นี่น้องหลีครับ
เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้โหคงจะไม่รอดนะคะ
ลูกจับ
ลูกกระจับบ่ได้หรอก
รอดดอด ลูกจับได้
นี่ พริกที่เราเก็บมาได้นะคะ
นี่
โอ้โห ทีมงาน
ทีมงานฉันจะเป็นแบบนี้
ไปพอแล้วพอแล้ว
เมื่อกัน
กัน
เอายังยังยังไม่ได้เมื่อ ยังไม่กลับเอา เอาเอาจับเอา
ตอรี่ว่าพอแล้ว
พอ
ลูกก็ว่า
พอแล้วพอพอแล้วแต่ยังไม่กลับไง
กลับ ยังไม่กลับ
ไป มาดูสวนรอบๆ
นี่
ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า โฮงเผาถ่านนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้ว อ่า โห ฝนตก เลิกทำก็จะประมาณ สี่ห้า ปีแล้ว ตอน อุ้ย อย่าเข้า อย่าเข้าไปใกล้นะ
งานที่
ไป
ตกใจว่ะ
ใช่ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดู
ดูนี่ไง
อ่า
สัญญาครับ
สวนยางที่เราบงไปนะคะ แล้วก็ อ่า
ว้าวสวยมาก
สวน มันสำปะหลัง สวยเหรอ
สวยไหมน้องบอล
สวยเหรอ
สวยครับ
สวยค่ะ เป็นผู้หญิงต้องเรียก สวยค่ะ ส่วนผู้ชายก็สวยครับ
สวยครับ
สวย
สวย
โอ้ย ยังพูดไม่ขอดเลยเธอนี่
ลูกเด็ก
ขอดแล้ว ตัวตัวนี้ก็จะเป็น อ่า สวน
สวยของแม่
มันสำปะหลังของแม่บางนะคะ ที่ปลูกที่ อ่า ปลูกไว้เกลือหมูแล้วก็เป็ดไก่อะไรนานาชนิดนะคะ โอ้โห งามมากเลย
ว้าวงามมากสุดยอด
ตอนนี้อากาศอยู่ที่ล้องชานคือดีมากๆนะคะทุกคน เพราะว่า อ่า ช่วงนี้ฝนค่อนข้างว่าตกบ่อยนะคะ แล้วก็เลย อ่า เป็นสาเหตุให้ อ่า อากาศดี ไม่ไปไม่ไป กลับกลับ
กลับแบบนี้
ไป เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็คือเหมือนเป็นหัวคือเรา
ชอบปานบอล ชอบคนไทยไหม
ชอบชอบ
ทำไมถึงชอบ ทำไมถึงชอบ
นี่ไง
ทำไมถึงชอบคนไทย คนไทยน่ารักเหรอ
โดย
คนไทยน่ารัก ทำไมถึงชอบ
คนไทยน่ารัก
ไป นี่ก็คือเสียงปากจากเด็กๆเราเอง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่า อ่า ตามที่มี เอฟ ซี มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกให้น้องหลี่แบบ อ่า ทำคลิปพูดไทยหน่อย ทำคลิปพูดไทย ทำคลิป อ่า พูดภาษาไทยอะไรประมาณนี้นะคะ ทางคอมเมนต์บอกหลายคลิปแล้ว แล้วก็ อ่า อ่า ทักน้องหลี่บอกว่าเอา อ่า พูดไทยหน่อย ทำคลิปพูดไทยหน่อยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้น้องลีก็มาพูดให้ทุกคนฟังแล้วนะคะว่า อ่า สำเนียงการพูดภาษาไทยของน้องลีนั้นเป็นยังไง ถ้าผิดพลาดอะไรไปก็ขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่าน้องลีก็ยังไม่ได้ศึกษาอะไรมามากนะคะ เพียงแต่เรียนรู้จากการดู อ่า ทีวีจากฝั่งไทย ดูหนังไทยนะคะ แล้วก็เลยพูดได้นิดหนึ่งนะคะแล้วก็ อ่า ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษล่วงหน้านะคะ โอ้โห มาเก็บพริกแถวนี้สิ
ว้าวสวยมาก นี่ไงงามสวยงามสวย
<laughs> งามสวยงามสวยว่าซ่าน นี่นะคะ ถ้าเราอ่าไม่เก็บนะคะ มันก็จะเน่าแบบนี้ ถ้าเรานำเก็บเอาพริกตัวแดงๆมา ไปตากแห้งแล้วก็จะ มันก็จะไม่เป็นแบบนี้ แล้วก็มันก็จะใช้งานได้นานนะคะ ค่อนข้างว่านานเลยนะคะ
สวยสวยฟ้าเรือนฟ้าฮอก
ไปกลับกลับ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนค่อนข้างว่าใกล้จะตกแล้วนะคะ เพราะว่าได้ยินเสียงฟ้าร้อง อากาศก็ครึ้มๆนะคะ
เมื่อกันเมื่อกัน
ดูจากสำเนียงการพูดไทยของน้องลีเนี่ยก็น่าจะไม่ค่อยผ่านนะคะ <laughs> เพราะว่าอาคำควบกล้ำค่อนข้างว่าพูดยากนิดนึงนะคะ
สาลี หมูสาลีก็ง่ายแท้เนาะ
โตแล้วตัวนี้ก็จะเป็น
หมูของแม่
หมู หมูของอะไรนะคะ
ของแม่
พูดสิ ลองพูด หมูของใคร
ของสาลี่
ไป เดี๋ยวเราก็จะเดินทาง ไปที่เรือนแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้เราก็จะเอาไปปลูกนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาไปปลูก เอาไปตากแดด แล้วก็ทำพริกแห้งนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าก็ไม่มีอะไรค่ะ มาเพียงแต่พูดพูด ภาษาไทยแล้วก็อ่าเก็บพริก เก็บพริกไป ตากไว้กิน อ่า ยาวนานนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ มานี่มานี่มาปิดคลิปก่อน ออกไปออกไปปิดอยู่ข้างนอกไป ออกไปก่อน เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใคร ถ้าใครชอบการพูดภาษาไทยของน้องลีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ และก็ถ้าใครชอบ ถ้าใครอยากให้น้องลีพูดอีกก็ อ่า คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปพูดภาษาไทยอีกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่บ้านอ่ากักตัวอยู่แถวแถวบ้านนี้นะคะ
แบกแบกแบกน้อย
แล้วก็เลยไม่ได้
หนึ่งสองสามตะปีก
เดินทางไปถ่ายคลิปอยู่
หนึ่งสองสามตะปีก
สถานที่อื่นๆนะคะ
หนึ่งสองสามตะปีก
เอาฝากเร็วเด็กๆ มีอะไรฝากพี่เขาไหม จบคลิปพูดว่ายังไง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องลี
อะไรอีกเอาพูดพูดมามามาพูดพร้อมกันเร็วมาพูดพร้อมกัน
กด subscribe กด subscribe
ถ้าใคร ถ้าใครชอบคลิปนี้
ลา
พูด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 ตามถ้าใครชอบคลิปนี้
ลา ถ้าใครก็เก็บนี้
ก็อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้
ช่อง
ช่องน้องลี
สาวลาวล้องชาน
สาวลาวล้องชาน
เอาพูดสิอืออีก <laughs> ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องลีตลอดมานะคะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ
บายบาย
บ๊ายบายบอลบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย
บายบายขอตัวไปก่อนนะ
อะไรอะไรเกาะ
ขอตัวไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะทุกคนโอ้โหบรรยากาศดีมากเลย
ว้าว.